Suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกท่านครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐานจังหวัดมุกดาหารและจังหวัดกาฬสินธุ์สามารถจับ2นายพรานที่ล่าหมูป่าได้ ไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันเลยครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐานจังหวัดมุกดาหารและจังหวัดกาฬสินธุ์สามารถจับกุมนายพรานที่ล่าหมูป่าได้2คน 1. นายบุญเพียงยืนยงอายุ 49 ปีอยู่บ้านเลขที่ 28 หมู่ 4 บ้านงิ้วตำบลโนนยางอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารและนายทรงวุฒิเหล่าถาวรอายุ 34 ปีอยู่บ้านเลขที่ 28 หมู่ 7 บ้านเหล่ากว้างตำบลโนนยางอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร ของกลางซากหมูป่าเพศผู้น้ำหนัก 72 กิโลกรัม1ซากเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาผิดฐานร่วมกันเข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตฐานร่วมกันล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตฐานร่วมกันเก็บหาของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาตเหตุเกิดบริเวณป่าภูบักเวท้องที่ตำบลคำชะอีอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐานทับซ้อนป่าสงวนแห่งชาติป่าดงภูสีฐาน เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกุมส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคำชะอีอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปส่วนซากสัตว์ป่าขออนุญาตพนักงานสอบสวนทำลายซากเนื่องจากซากสัตว์ป่าเน่าเสียง่ายไม่สามารถเก็บรักษาไว้ได้แล้วรายงานขั้นตอนการทำลายซากด้วยภาพถ่ายให้พนักงานสอบสวนทราบเป็นลำดับต่อไป ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์